หากพูดถึงพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่มีชื่อฟังแล้วสะดุ้ง พระไพรีพินาศคงติดอันดับต้นๆในใจสายมู องค์พระประดิษฐานณพระเจดีย์วัดบวรนิเวศวิหารกรุงเทพ พระพุทธรูปสมัยศรีวิชัยปางประทานพรคือเหมือนมารวิชัยแต่หงายพระหัตถ์ขวา วัสดุปิดทองขนาดหน้าตัก สามสิบสาม เซนติเมตร สูง ห้าสิบสาม เซนติเมตร ลักษณะเด่นคือพระพักตร์สงบนิ่งแต่แฝงด้วยพลังอำนาจ ตามตำนานเล่าว่าในยุคสมัยรัชกาลที่สี่ ตั้งแต่ครั้งทรงพระผนวชณวัดบวรนิเวศวิหารด้วยปรากฏว่ามีพระบรมวงศานุวงศ์และขุนนางบางส่วน ตั้งตนเป็นศัตรูต่อต้านพระองค์ ซึ่งภายหลังถูกราชภัย สมเด็จพระจอมเกล้าจึงทรงขนานนามพระพุทธรูปองค์นี้ว่าพระไพรีพินาศ หมายถึงศัตรูพินาศสิ้น ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาองค์พระจึงเป็นที่เคารพบูชาในฐานะผู้ปัดเป่าภัยพาล หากใครได้มากราบขอพรมักพ้นเคราะห์แคล้วคลาดปลอดภัย มาแล้วอย่าลืมสวด อิติปิโสภควา และตั้งจิตอธิษฐานให้มั่น เพราะองค์พระนี้ไม่เคยทำให้ใครผิดหวังเลยจริงๆ